โอ้ น้องแบ้ แบ้ ใหญ่ไว ใหญ่ไว ใบหยัง <coughs> เด้ใบกระถิน เถิงบ่ เอามาให้มันกินเด้อลูก สาวเลี้ยงแบ้ <laughs> โอ้ย เป็นตาใหญ่อยู่บ่นี่เนาะ ให้กินหน่อยเถอะลูก มันบ่กัดมือจ้ะบ่
บ่เฮ็ดยังบ่กัด
แม่นบ่ สาวเลี้ยงแบ้
มันหันก้น
แม่นบ่ อย่าบอกมันใหญ่ไว้ติดอก ใส่ซื่อ ใส่ซื่อมันนะ ใส่ซื่อ ใส่ซื่อมันว่าจั่งใด
บ่จัก
มันย้านเจ้าซ้ำ โอ้ สีคือกันเลยอันนะ <laughs> การขาวการดำเลยลุงเสือ <laughs> แบ้กับการดำ มันหิว หมูมันมาแล้ว <coughs> น้องสาวเลี้ยงแบ้ <laughs> ไปเอามาใหม่ติ ใบมะขามบ่ เอาหยาดกัน เอา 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 เฮ็ดแล้วบัดนี้ เกิดศึกแล้วบัดนี้ เกิดศึก หยาด หยาดใบไม้ <coughs> เสียงเฮ็ด ไปเอามาอีกไปลูก มันบ่ถึง ตัวน้อยๆ มันบ่ทันกินนะ เอ๊ะ ไว้ติมันอยาก หิวแฮงแล้วมันนะ ยำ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  มันบ่แม่นไก่นะ <laughs> โอ้ย นั่นน่ะ <laughs> ย้านมันซ้ำ อันนี้แอนนา อันนี้มิมี <coughs> ใส่ชื่อมันแอนนากับมิมี อ้าว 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 ไปแล้ว